สวัสดีครับ FC ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้ก็ <coughs> วันนี้นะครับ ขึ้นเขา ขึ้นหาอยู่หากินนะครับ FC นี่ โอ้ย ชมบรรยากาศเนาะ ที่หลังเขานะครับ FC ก็วันนี้ก็มาคนเดียวเนาะ มีน้องหมาไปเป็นเพื่อนเนาะครับ FC เนาะ ดูครับ มองลงไปก็ฝั่งด้านโน้น ก็จะเป็นภูเขาเนาะ ตอนนี้ยังอยู่หลังเขาอยู่นะครับ FC โอ้ หาอยู่หากินนะครับ ก็ยังไม่ได้อะไรเลยนะครับ FC ยังไม่หมานเนาะ นะครับ ก็ เนาะ วันนี้ เมื่อวานนี้ก็ขึ้นไปปลูกมันสำปะหลังเนาะ ปลูกมันสำปะหลังเสร็จ ก็ลงมาจากปลูกมันก็เมื่อคืนนี้ก็ไม่ได้ไปส่องอึ่งเนาะ เพราะว่าฝนก็ไม่ตกเนาะ ไป วันนี้ก็เลยขึ้นเขาหาอยู่หากิน ตามธรรมชาตินะครับ FC นี่ เห็นไหมครับ มองไปด้านไหนก็มีแต่ต้นไม้เนาะ มองไปด้านโน้นก็จะเป็นภูเขาเหมือนกันนะครับเนาะ มองทะลุไปนี่ ไปกับน้องหมาเนาะ เจ้านาคตัวนี้ โอ้ อาบน้ำมาเนาะ มันร้อนนะครับ FC วันนี้ก็ร้อนเหมือนเดิมเนาะ ก็เลาะไปเรื่อยๆเนาะครับ FC พาน้องหมาหาอยู่หากินไปเรื่อยๆ ต้นไม้โน่นนะครับ ก็ในเจ้านาค เจ้าขาว วันนี้น้องหมาขึ้นมากับผมห้าตัว อีกสองตัวไม่ได้ขึ้นมาเนาะ เจ้าดำกับเจ้าหมู โอ้ นี่ครับ เดินไป มันเป็นทางเดินนะครับ FC ตรงนี้ แถวนี้ เดินตามทางตามถนนนี่แหละครับ FC ไป พาน้องหมาไปพักก่อนนะครับ FC ก็ถ่ายคลิปเนาะ โอ้ เนี่ยใกล้จะถึงตรงที่พักแล้วครับ FC พาน้องหมาไปกินน้ำก่อน แล้วค่อยไปหาต่อ หาล่าหนูต่อเนาะ อุ้ย เตะเถาวัลย์ นี่ครับ น้องหมาก็วิ่งหาอยู่นะครับ FC ก็ มันแดดร้อนหรือเปล่าครับ FC โอ้โห วิ่งไล่อะไร นู่นฟังเสียงนู่นสดๆไป โอ้ ไก่ป่า ก็ไป นี่ครับ ไปนี่ บริเวณนี้จะเป็นหลังเขาจะเป็นที่ราบนะครับพี่ซี ก็ ฝนก็ตก แรงอยู่นะครับพี่ซีตอนนั้นนะ วิ่งออกมาแล้วน้องหมา ครับไป ก็ใกล้จะถึงตรงที่ จะพาน้องหมาไปดื่มกินน้ำแล้วเนาะ ก็ เดินไปเรื่อยๆนะครับพี่ซีเนาะ เดินไปไกล ได้หลายกิโลแล้วล่ะครับพี่ซี ยังไม่ได้เลยอะไรเลย ยังไม่หมานเลยนะครับ นี่ครับ บรรยากาศก็ร้อน ช่วงบ่ายๆแบบนี้ครับพี่ซียังไม่มี ลมไม่มีเนาะ อากาศก็ร้อนเนาะ นี่ ครับ นู้นก็เป็นภูเขาเหมือนกัน นี่ตรงนี้จะเป็น หินนะครับพี่ซีเนาะ <coughs> หินก้อนใหญ่นะครับพี่ซีตรงนี้ จะมีแอ่งน้ำ ไว้ให้น้องหมา ไว้ให้น้องหมากินนะครับพี่ซีนี่อยู่ใกล้ๆน้องหมานั่นแหละมันวิ่งอยู่นะครับพี่ซี ก็ มาอยู่ฝั่งด้าน ทางบ้านแล้วนะครับพี่ซีเนาะก็มัน อยู่ฝั่งด้านโน้นก็ อยู่ ไปมาแล้วล่ะครับพี่ซี ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูเนาะมาถ่ายตรงนี้แหละครับพี่ซี ถ้าฤดูฝนนี่จะน้ำมีน้ำเนาะ อยู่ตรงนี้ก็นี่ อยู่ใกล้ๆน้องหมานี่ครับพี่ซี เห็นไหมครับเป็นหินเนาะ เป็น หินเป็นลานกว้างนะครับพี่ซี นี่นะครับ นี่ไง อ่างน้ำ สุดยอดเลยนะครับนี่ ลานหินเนาะ โอ้ ตรงนี้นี่ครับสงสัยเขาขึ้นมาส่องอึ่งเนาะเขา เอาหญ้าเอาอะไรขึ้นเนาะ อึ่งลงนะครับตรงนี้นี่ โอ้ยลูกอึ่ง ลูกออสนะครับนี่ ตัวดำๆเล็กๆมันเพิ่งจะเป็นตัวออสเนาะ นี่แหละครับ บรรยากาศเนาะ พาน้องหมาพักผ่อนก่อนครับสิ อยู่ตรงนี้แหละ ให้น้องหมาอาบน้ำกินน้ำก่อน แล้วค่อยเดินทางต่อ ชมบรรยากาศเนาะ น้องหมาก็มาหมดทุกตัวแล้วนะครับ FC ที่วิ่งมาอยู่ มาลูกมาเร็ว มาดื่มน้ำเร็ว กินน้ำ มาแล้วครับ FC มาหมดเจ้าขาว มาหมดทุกตัวแล้ว ลงอาบน้ำเนาะ โอ้ย มันร้อนเนาะครับ FC เนาะ น้องหมาอาบน้ำสุดยอดเลย เต็มเลยนะครับ FC โอ้ เจ้าจ่อยเนาะ โอ้ เปียกเลยทีนี้ เย็นแล้วทีนี้น้องหมาก็ <coughs> พามานั่งชมบรรยากาศนะครับ FC ตรงลานหิน ถึงจะแดดร้อนก็มีน้ำให้นะครับ FC ช่วงนี้เนาะ เพราะว่าฝนตกมาน้ำจะมีน้ำเลยตรงนี้นะครับ FC มันจะขังเนาะ นู่นแหละ ปีหน้านู่นแหละครับ FC มันถึงจะแห้ง โอ้ย แม่ผึ้งมันบิน น้องหมาผมลงไปน้ำเนาะ แม่ผึ้งมันก็บินเลยนะครับ FC นี่ครับ อ้าว นี่ครับ มองไปด้านโน้นจะเป็นภูเขาเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ